ข่าวแรกต้องไปติดตามสถานการณ์ความคืบหน้านะคะเหตุไฟป่าที่ดอยพระบาทจังหวัดลำปางจริงๆเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมาแล้วก็สามารถดับได้ในในช่วงประมาณ
ค่ะ
สองนาฬิกาของคืนวันนั้นนะคะแต่ว่าช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า คือเมื่อวานนี้มันเกิดการคุกรุ่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทำให้เมื่อวานนี้ก็มีการระดมสรรพกำลังกว่า
ใช่ค่ะ
หนึ่งร้อย นายนะคะเข้าไปอย่างพื้นที่แล้วก็เมื่อวานค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ที่จังหวัดลำปางก็สูงเกินค่ามาตรฐานถึง หกสิบสอง ไมโครกรัมด้วยค่ะซึ่งเมื่อวานนี้แม่ทัพภาคที่สามก็ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์นะคะหมอกควันไฟป่าของจังหวัดลำปางหลังเกิดไฟไหม้ป่าที่ดอยพระบาทพร้อมจัดเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ หนึ่งเจ็ด ประจำในพื้นที่เลยค่ะเพื่อที่จะสนับสนุนภารกิจดับไฟป่าทางอากาศ พลโทสุริยะเอี่ยมสุโรแม่ทัพภาคที่สามพร้อมคณะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันที่ห้องประชุมสวนรุกขชาติดอยพระบาทตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางโดยมีนายชัชวาลฉายาบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะได้ร่วมประชุมหารือกันสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมก็ได้เกิดไฟป่าในพื้นที่ดอยพระบาทกำลังเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนก็ร่วมกันสัพพะกำลังทั้งหมดนะคะระดมสรรพกำลังกันทั้งกำลังพลมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง เดินเท้าเข้าดับไฟป่าตลอดทั้งคืนค่ะจนสามารถควบคุมไฟได้ในช่วงเวลาประมาณ สองนาฬิกาแต่สะเก็ดไฟที่ดับมาไม่สนิทนะคะได้เกิดการปะทุซ้ำในช่วงเช้าซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็วางกำลังในพื้นที่เข้าดับไฟป่าได้ทันก่อนที่ไฟจะลุกโหมไหม้อย่างรุนแรงเบื้องต้นค่ะพื้นที่ป่าเสียหายไปไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยไร่ทีเดียว สำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเป็นการกระทำของผู้ที่ไม่หวังดีค่ะเข้าจุดไฟในป่าซึ่งกระจายหลายจุดด้วยกันทำให้การเข้าควบคุมพื้นที่ของเจ้าหน้าที่เป็นไปด้วยความยากลำบากมากๆนะคะเพราะว่าเกิดขึ้นบนดอยสูงทำให้การเข้าถึงพื้นที่เนี่ยโดยเฉพาะการเดินเท้าต้องใช้เวลาค่อนข้างนานและเป็นไปด้วยความยากลำบากซึ่งแม่ทัพภาคที่สามได้กำชับนะคะให้ตามหามือเผามาดำเนินคดีเอาผิดตามกฎหมายให้ได้พร้อมสั่งการให้ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคสามสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ หนึ่งเจ็ด มาร่วมปฏิบัติการดับไฟป่าที่ยังเหลืออีกหนึ่งจุดบริเวณกลางหุบเขาลึกซึ่งผู้ปฏิบัติงานภาคพื้นเข้าไม่ถึงในวันนี้ต่อไปค่ะ